สวัสดีครับจาก วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ก็คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะ ไปกันที่วัดเขาสูงแจ่มฟ้านะครับ เรียกว่าเป็นจุดที่สูงสุดในเขตท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี ก็เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับที่เปิดตัวได้ไม่นาน ก็มี ก็เรียกว่ามีบรรยากาศที่สวยงามแล้วก็มี จุดชมวิวนะครับมีจุดชมวิวแล้วก็มี เขาเรียกว่าฮิโนกิแลนด์นะที่ เหมือนกับประเทศญี่ปุ่นนะนะครับก็มีที่เชียงใหม่นะและตอนนี้ใกล้กรุงนะครับก็ไม่ต้องไปไกลนะก็มากันที่ท่ามะกากาญจนบุรี คลิปนี้ผมก็ไม่ได้เดินทางไปนะแต่ว่าผบ.ผมเข้าไปผบ.ผมเขาเดินทางไปเที่ยวกับเพื่อนนะครับผมก็เลยบอกเขาว่าเดี๋ยวถ่ายคลิปมาให้ผมดูสักหน่อยหนึ่ง จะได้เอามาฝากเพื่อนๆที่ ชมในช่อง วี พี มีเรื่องเล่านะครับ เผื่อต้องการจะไป เที่ยว ใกล้ๆนะครับกรุงเทพนะหาจุดท่องเที่ยวใหม่ๆนะครับ ก็ลองไปที่นี่ดูนะแล้วก็เหมาะสำหรับสายบุญด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเขา มีประติมากรรมหลายอย่างนะครับมีจุดชมวิวสวยงามแล้วก็มีจุดที่ สามารถจะถ่ายภาพได้มากมายเลย นะครับตรงนี้สังเกตดูนะเป็นทางเดินนะครับ เป็นทางเดินสวยๆ ก็มีหลายอย่างที่อยู่ในวัดเขาสูงแจ่มฟ้า ผมก็มองดูว่าเป็นการดึงดูดนะให้วัยรุ่นนะวัยรุ่น ได้เข้าวัดนะครับโดยการนำสิ่งต่างๆนะประติมากรรมต่างๆที่สวยๆงามๆนะครับที่เป็นที่นิยมแล้วก็ ดึงดูดให้มาท่องเที่ยวแล้วก็ถ่ายภาพแล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือได้เข้าวัดกัน เดี๋ยวยังไง ลองมาดูกันนะครับว่าอะไรบ้างนะครับที่เป็นนะว่าไฮไลท์ของวัดเขาสูงแจ่มฟ้าท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวได้นะครับมองได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะ ตรงนี้เขาใช้เป็นตะข่ายนะครับ ก็เหมือนกับหลายที่ที่ใช้เป็นกระจกนะแต่ว่าตรงนี้ก็ใช้เป็นตะข่ายนะครับ เป็นจุดชมวิวที่เราสามารถจะมอง ได้สามร้อยหกสิบองศา นมัสการนะครับหลวงปู่ทวดได้นะองค์ใหญ่เลยนะครับ ก็ภายในวัดนะครับก็จะมีหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะครับมีองค์พระพิฆเนศมีพระพุทธไสยาสน์ เจ้าแม่กวนอิมนะครับพญาธนบดีนาคราช แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกมากมายเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดจอดรถนะก็สังเกตนะครับจะมีประชาชนทั่วไป เข้ามาที่วัดเขาสูงแจ่มฟ้าเนี่ย ก็เยอะมากเหมือนกันนะครับ นี่ดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ว่าไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับ มีพญานาคพ่นน้ำแล้วก็มีนะครับราหูอมจันทร์ ก็ผู้คนทั่วไปนะครับก็เดินลอดนะใต้ท้องพญานาคนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเอามือ แตะนะครับแตะ บริเวณช่วงท้องของพญานาค ก็เป็นแลนด์มาร์คใกล้กรุงนะครับที่น่าสนใจนะก็เพิ่งเปิดได้ไม่นานนะครับ ใกล้กรุงเทพมากๆเลยแวะไปกาญจนบุรีก็ต้องไม่พลาดจุดนี้นะครับ ตั้งอยู่นะครับตำบลสามสิบหาบนะอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับสำหรับวัดเขาสูงแจ่มฟ้า แล้วก็เป็นจุดสูงสุดของเขตท่ามะกาเลยครับ บรรยากาศภายในวัดก็นะครับร่มรื่นนะครับ สังเกตว่าจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะมีต้นไม้นะครับมี ที่หลบ มีมุมนะครับที่หลบแดดอยู่มากมาย ก็ทำให้ไม่ร้อนนะครับบนนี้แล้วก็อย่างหนึ่งเป็นจุดที่สูงด้วยแล้วก็เราก็สามารถจะ สัมผัสลมเย็นๆนะครับ
แมสด้วย ไม่เห็นหน้าเลย ถอดแมสมาหนึ่ง อ่าหนึ่งสองสาม โอเค รอแล้วรอแล้ว
เรือนกาแฟวัดเขาสูงแจ่มฟ้า
ตรงนี้ก็เป็นร้านกาแฟนะครับ
ขอโทษนะคะ บรรยากาศในร้านนะคะ
ตรงนี้ก็ทำตะข่ายนะครับมองด้านล่างเหมือนตรงจุดชมวิวเลย
ต้อนรับญาติโยมทั้งหลายนะ
ตรงนี้ก็เขียนนะครับดินแดนที่สูงที่สุดในอำเภอท่ามะกา
จะขอต้อนรับญาติโยมทุกคน
ก็เป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งที่ ผู้ที่มาเดินทางเข้ามานะครับวัดเขาสูงแจ่มฟ้าก็มักจะมาเดินตรงนี้แล้วก็ถ่ายภาพนะครับ เป็นเรียกว่าฮิโนกิแลนด์ใกล้กรุงเลยนะ ของกาญจนบุรีนะครับตรงนี้ ก็ไม่ต้องไปไกลนะครับมาที่กาญจนบุรีนะครับมาที่วัดเขาสูงแจ่มฟ้านะครับ ก็ได้เรียกว่าวิวบรรยากาศที่เราสามารถจะถ่ายภาพ แล้วก็ action นะครับ เอาสะดวกสบายเลยนะ ไม่ต้องไปไกลนะครับ มีมุมสวยๆมุมเก๋ๆให้เยอะมากมายเลยนะครับแล้วก็อย่างได้ทำบุญด้วยนะสำหรับสายบุญ
ในวิวเนี่ยมัน
ไม่น่าพลาดนะครับตรงจุดนี้นะ
เออ
เป็นแลนด์มาร์คใหม่ใกล้กรุงเลยทีเดียว มีระยะทางที่ยาวเหมือนกันนะครับตรงนี้นะ นะครับจุดทางเดินตรงนี้ มีมุมสวยๆนะครับมุมเก๋ๆให้ถ่ายภาพมากมายนะครับหลายจุดนะ เขาก็มีมุมที่เป็นนะครับ รูปปั้นประติมากรรม มีจุดพักผ่อนนะครับนั่งพักผ่อน มีร้านอาหารร้านเครื่องดื่มนะครับแล้วก็ มีจุดถ่ายภาพสวยๆแบบตรงนี้นะครับ ทำบุญไหว้พระนะครับโอ้โหตรงนี้มาก็เรียกว่าครบทุกอย่างนะเราก็เหมือนก็มาเที่ยวด้วยนะครับแล้วก็มาได้มาทำบุญ ไหว้พระขอพรกันตรงนี้ได้นะครับที่วัดเขาสูงแจ่มฟ้า ตำบลสามสิบหาดนะครับอำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็ขอบคุณคุณหน่องนะครับที่ นำภาพสวยๆมาฝากกัน ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ